กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับแล้วช่วงนี้โอ้โห
ครับผม
มันเหลือเกินนะฮะ
สนุกสนานด้วยครับผม
นี่คือช่วงคุณพระประชัน กรรมการสามท่านประจำอยู่ที่ไทยประกันชีวิต
ท่านแรกครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเพลงพื้นบ้านครับผู้ช่วยศาสตราจารย์บัวผันสุพรรณยศครับ ท่านที่สองครับศิลปินและโปรดิวเซอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านเพลงพื้นบ้านครับพี่บุญโทนคนหนุ
ค่รับ
ม ท่านที่สามศิลปินแห่งชาติสาขาการแสดงเพลงลูกทุ่งราชาเพลงแหล่ครับพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณ รู้เลยว่านี้ประชันเพลงแหล่
แหล่ครับผมโอ้โห
ดูจากคณะกรรมการก็รู้เลย
แชมป์หนึ่งสมัยบัดหมาดนะครับน้องเหลือม
ครับ วันนี้เลื้อยกลับมาอีกแล้ว
ไปถึงพิษโลกปั๊บชาวบ้านชาวช่องเอาไก่มาให้กินสิบตัว
ดิบ
ดิบดิบเลยครับผมโอ้โหเหลือมของเรานะฮะ
ๆนะฮะแต่ว่า
เหลือม เหลือม
ผู้ท้าชิงก็ไม่ไม่ย่อยนะฮะ
อ่า
นี่นะมาจากเมืองพิจิตร
ใช่ครับผมชัย เมืองพิจิตร
ครับผมพร้อมนะ
พร้อมครับ
อ่ะพร้อมแล้วเชิญคร
เชิญครั
บั
บ
เออ
เออโอ้สูสีว่ะรูปร่างสูสี
โอ้โห
เออเอาวันนี้ถือว่าแมตช์
ถูกคู่นะ
ถูกคู่นะถูกคู่นะ
อันนั้นได้สูงหน่อยนี่ได้แน่นนะ
เอ อ
เออ
มาแนวนี้ดูซิว่ากลับมาอีกครั้งคุณเหลือมพิจิตร
จะเป็นยังไง
เออ
จะลัดชัยหรือจะหรือว่าจะเจอชัยรัด
หรือชัยจะวันนี้จะเฮ้ยเหลือมจริงหรือเปล่าที่แท้คืองูสิง
เออ เออ
เอ องูเขียวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่าพร้อมนะอาจับมือหน่อยจับมือหน่อย
อ่า
นี่
อ่าพร้อมแล้วประจำที่เลยครับ
กติกาของเรานะครับจับสองคำเข้าบทกลอนนะฮะผู้ประชันทั้งคู่ก็นำมานะฮะคำซึ่งเรามีตั้งโจทย์ไว้แล้วหนึ่งคำเลือกอีกหนึ่งคำเป็นสองคำนะครับไม่เกินคนละสี่บทนะฮะโดยที่แชมป์จะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับผมอ่ะ คำโจทย์หลักที่ทางรายการกำหนดให้คือคำนี้ครับ
หมูกระทะ
หมูกระทะ โอ้โห หลายๆคนชอบนะครับได้ไปกินนะได้คุยกันได้ได้ลมควันด้วยนะครับผมกลับมาเนี่ยหัวหัวหอมเลยนะฮะ อ่ะและคำที่เหลือมเลือก ก็คือหมายเลขหนึ่งนะฮะก็คือคำนี้ครับ
ม้าลาย
เอา
ม้าลายกับหมูหมูกระทะโอ้โหนี่มันเข้ากันยากนะ
เออจะไปทางไหน
มาแลบ
ม้าลายหมูกระทะเออ
มาแลบกระทะ
เออน่าสนใจนะ
น่าสนใจดูจะเชื่อมกันยังไงให้มันเป็นเรื่องเดียวกัน
หมูกระทะ
กำลังกำลังนึกอยู่ครับว่าม้ากระทะเขามีไหมฮะ
เออ มันก็ต้องมีทางนะพูดถึงอะ
มันต้องมีทางแหละเออ
ข้ามทางม้าลายไปกินหมูกระทะเอา
แล้วแล้วก็
ได้ได้หมด
แล้วก็ขี่ม้าลายไปกิน หมูกระทะ
หมูกระทะก็ได้
ก็ได้
หรือว่าที่ร้านนี้ขายเนื้อม้าลาย
เออ
ก็ได้เออเอาเอาเอามาพร้อมนะ
ครับผม
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
โอ้โอ้ โอ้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 น้อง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 นะนะโอ้ โอ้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 ย เจริญสุขและทุกท่านที่มาร่วมสนุกหันษา และสุขสันต์สวัสดีครับเหลือมาอีกแล้วครับท่าน มาร้องให้ฟัง กันวันดีมาร้องแหล่เป็น แง่กรเปิดได้คำสุนทรหมูกระทะไงเนี่ยหมู ต้องมาลงจุ่มก็มีหรือจะย่างชูชี ชีชูชา มาแล้วอีกคำคำหนึ่งละคำของเลขหนึ่ง คือคำว่า ม้าลายของเราจะเอาเข้ากันยังไงนาม้าลายมีมาประเดี๋ยวจะเข้าให้ดู ก่อนจะมากินละหมูกระทะสุกี้ก็ต้องเลือกดูให้ดีต้องข้ามให้ที่ทวนถู ถ้าทางม้าลายจะปลอดภัยน่าดูต้องเคารพกฎเรารู้จราจรเข้ามี ดีกว่าเราเดินข้าม ทางเปลี่ยวประเดียวรถเที่ยวนานาไม่รู้ ไม่ชี้มีม้าลายแล้วก็ต้องเจือยแจวทันทีอย่าเที่ยวไป เลี้ยวลี่ข้ามทางอย่างอื่น
โอ้โหเป็นไงคุณเท่ง หมูกระทะ
ครับไอ้ข้ามทางม้าลายไปกินหมูกระทะก็ยังพอใจอยู่แต่ไอ้คำลงเนี่ยผมเป็นลิเกทั้งชีวิต
ก็พอได้นะฮะ
ผมยังไม่กล้าลงคำว่าอื้อ
ก่อน โอ้ขยี้หน้าดูนะฮะ
เออแต่ไอ้คนนี้ไอ้เหลือมคนนี้มันเอามาลงได้
เออ
มันสามารถเอื้อนคำนี้ได้พ่อไวพจน์ศิลปินแห่งชาติพ่อเคยเอื้อนคำลงไหม
ไม่กล้า
เออ
ไม่กล้าทำ
เนอะ
ไม่กล้าเอื้อน
โอ
เอ้อ
นี่ถ้าถ้าเปรียบเป็นมวยนี่ต่อยด้วยกันยากมากไม่รู้จะมาหมัดไหนก่อนบางทีมันจะต่อยไม่ต่อยเอา
ยาก
ลักษณะนี้เขาเรียกมวยวัด
เออลุย
ไม่มีค่าย
ลุยโละไปเดียว
พ่อแม่ฝึกให้เอง
มาทางฝั่งชายกันบ้างนะฮะคำโจทย์คือได้เดียวเหมือนเหมือนกันนะฮะหมูกระทะ
เออ
มาดูคำที่เลือกเองนะครับ
ครับ
หมายเลขสอง
ครับผมเดี๋ยวในระหว่างที่เปิดหาหน้าที่อื่นได้ไหมเออ อื้ออยู่ในหูเลยนะอื้อเนี่ย
อ่ะหมายเลขสองที่ใช้ได้นะครับคือคำนี้ครับ
โอ้ออนไลน์
ออนไลน์ ออนไลน์กับหมูกระทะอ้าวเอากันเข้าไป เออชายพร้อมไหมลองนึกดู
ค่อนข้างที่จะพร้อมครับ
นะออนไลน์มันมีโอกาสหลายทางนะการติดต่อสื่อสาร
อ่า ใช่ใช่เอออย่างอื้นไม่เอานะ หาคำลงมาดีๆหน่อยนะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ในยุคที่โลกนั้นมีออนไลน์และข่าวของมากมายเราได้รับรู้ทั้งครีมหน้าใส ไม่เชื่อเปิดดูมีไวรัสแฝงอยู่ก็คลิกดู กันไป มีโฆษณาว่าออกมาหลายแบบขอเพียงโหลดแอป มาเก็บ เอาไว้เป็นสื่อผสมในสังคมไทย วิธีออนไลน์ไม่เชื่อเปิดดู บางก็มีของบริการส่งถึงบ้านสั่งมานั่งทานแบบเดลิเวอรี่ทั้งพิซซ่าฮัทหรือไม่ว่า เค เอฟ ซี ของเขาด่วนจีสี่จีเมืองไทย อย่างของบุฟเฟ่และนี่ก็เท นะจ๊ะพวกหมูกระทะนะเขาก็สั่งได้แข่งโปรโมชั่นจนฉันวุ่นวายอาหารมีออนไลน์แต่ตังจ่ายไม่มี
อ้าว
เออ
นี่ก็มาอีกรูปแบบหนึ่ง
เล่าเรื่องดีเหมือนกัน
เล่าเรื่องดีอ่ะเรียบร้อยแล้วฮะเชิญครับ
มาเชิญครับ เรามาฟังคณะกรรมการกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรวันนี้ทั้งสองท่านนะคุณเหลือมและคุณชัยนะเป็นไงฮะคำวันนี้ ชัย
ก็ ตอนแรกมันติดที่หมูกระทะเนื่องจากมันเป็นคำตายหายากพอผมได้เห็นคำว่าออนไลน์ออกก่อนไลน์ยังยังยังพอไปยังพอไปได้ครับ
เออเขายังมีเขายังคิดว่าก่อนนี้มันมันไปได้อะไรนะก่อนลงก่อนลายก่อนลี ก่อนลือเนี่ยมึงคิดยังไงเหลือม เอาเอาก่อนลือมันลงอย่างอื่นเนี่ย
เออ
ถ้ากรที่กรตายเนี่ย ต้องขึ้นตะกรตาย
อืม
เราอย่าไปขึ้นกรอย่างอื่นแล้วมาลงกรสระอะมันไปยากสวัสดีตรงนี้นะจ๊ะไปทานหมูกระทะ กันดีไหม
เออ
อย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์ออนไลน์จงวางเอาไว้รีบไปทันทีถึงร้านหมูกระทะละสั่งดังเลยท่านละไอ้โน้นละไอ้นั่นละสั่งท่านละไอ้นี่จะกินอะไรก็ออนไลน์ด้วยสิส่งถึงบ้านทันทีเดี๋ยวนี้มากมายเยอะแยะ
เดี๋ยวนี้มากมาย
มา
เออ
แล้วแล้วอย่างอื่นล่ะครับผม
ฮะ
อย่างอื่น
มากมาย
เออ
เนี่ยถ้าถ้าจำไว้เลยนะถ้าเจอกรตายปุ๊บเอากรตายขึ้นก่อน
ครับ
แล้วอย่าไปเอาขึ้นกรอื่นแล้วพอเจอกรตายเอออะไรหมูกระทะจะไปไหนดีอาจารย์ไวยพจน์ว่าไปทั้งหมดหรือจะไปหาพระ พระก็ฉันหมูกระ
เราต้องไปทั้งหมดไปซดหมูและกระทะ
เออไปฝากพระ
อร่อยละไม่ละละหมูกระทะบ้านเรา
มันลำบากไง มันลำบาก
ลองยาก
ลำบาก
มันร้องยากมันลำบาก
คอมเมนต์เลยดีกว่า
แล้ววันนี้สอง สองท่านเป็นไงฮะ
ชัยเนี่ยเป็นอะไรที่ผมเลือกไว้ในใจว่ายังไงชัยก็ต้องมาดีวันนี้ แหม แหล่ดีมาตลอดแล้วเอาตัวรอดมาตลอดแต่ว่าการที่จะแหล่เนี่ยมันต้องมีสัมผัสนอกสัมผัสในถือที่สุดเปรียบเสมือนการร้องประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ถ้าลืมเนื้อ หรือว่าร้องเนื้อผิด เนี่ยกรรมการจะตัดคะแนน วันเนี้ยผมนั่งฟังชัยร้องลื่นมาตลอดอีตรง ลงลงกรหมูแล้วไปลงอีกทีเดลิเวอรี่
ลี่
กรรูแล้วไปกรลี
ไม่สัมผัส
มันไม่สัมผัสนิดเดียวเองเหลือมเนี่ยผมว่าวันเนี้ยมาสู้วันที่ได้แชมป์ไม่ได้แต่เขาก็ไถแถเถือกเหมือนป้าหมอเอาเหงือกไถขี้โคลนไปงั้นน่ะไม่รู้ข้ามถนนลอดจากรถยนต์เหยียบได้ไง
อืม
พี่พิทูลครับโทษครับไม่ใช่ยังมีลูกลูกมั่วครับ
ครับ ฮะ
เขามีตลอดครับ
<laughs> คือมีลูกมั่วตลอดเลยแต่มาทางชัยเนี่ยเออมามาดีอมตะ
ครับ
แต่เสียนิดนึงไปกรอนมันไม่สัมผัสตรงนี้เอง
เรื่องของพ่อล่ะครับ
เหลือมอ่ะ เราร้องได้สนุกมันก็ไปรอดเอาตัวไปรอดกับแบบมณฑลเขาว่านะ มีอัจฉริยะในตัวมีความฉลาด ชัดชัยก็ร้องดีมาตลอดเสียตรงไม่สัมผัสแต่ลูกน้ำส้มน้ำเสียงก็โอเคก็ให้กำลังใจลูก
ครับผมขอบคุณครับ อาจารย์บัวผันครับ
เหลือมเนี่ยเขาสร้างภาษาเฉพาะตัวเอง เป็นความคิดสร้างสรรค์ดีมากนะคะ บางอย่างเราก็เพิ่งเคยฟังครั้งแรก ภาษาที่คิดขึ้นเนี่ยก็สร้างอรรถรสได้ดี
อืม
นะคะ ก็ยังคงเอาตัวรอดได้ ส่วนน้องชัย สัมผัสระหว่างบท ลูกลงคำว่าสระอูใช่ไหมคะ
สระโอสระอี
นิดเดียวเท่านั้นเลย อย่างอื่นเนี่ยเนื้อหาดีแน่นด้วย คิดเชื่อมโยงก็ดีแล้วนะคะ
ครบนะครับ แม่ฟังคณะกรรมการแล้ววันนี้สูสีอีกแล้วคู่นี้นะครับมาฟังผลการตัดสินวันนี้ครับและผู้มีชัยในการประชันเพลงแหล่วันนี้ได้แก่ ยกครับ
เหลือม
เหลือมโอ้ ตบมือหน่อยตบมือกันหน่อยนี่นะครับ
แนวที่ฟังแล้วตะกุกตะกักฟังแล้วไม่น่าจะรอดแต่ก็รอด
เขาบอกการมันจะคุยกับอาจารย์ไปเพราะการเป็นศิลปินน่ะคนดวงดีแล้วต้องมีบุญวาสนาด้วยอย่างวันนี้เหลือมนะโอกาสเขาวิ่งมาหา ถ้าชัย ไม่พลาดตรงนั้นแผลเดียว วันนี้ผมเลือกชัย
อืมนะฮะคุณพ่อล่ะครับ
เหลือมเขาสมองดีปัญญาดีหัวไวดีเขาสามารถแก้สถานการณ์ได้ ถ้าขึ้นเวทีก็ไม่ไม่แพ้ใครหรอกไม่อดตาย
อือฮึ
แต่ว่าไอ้เรื่องจะดังไม่ดังไม่รู้
อ่า
ครับ
กูไปกูได้ก็แล้วกัน
อาจารย์ล่ะครับอาจารย์บัวผันครับ
เวทีเป็นครูของเรา การฝึกฝนประสบการณ์ตรงนั้นมีค่าที่สุด เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ชนะใครไม่เท่ากับชนะตัวเราหรอกค่ะ
อืม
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 นะฮะขอบคุณด้วยนะ
อ่ะ
ต้อง
ฮะ
ครับผม
โอ
วันนี้ก็
้
สรุปแล้วแชมป์นี้เป็นสองสมัยนะครับ
ครับผมนะฮะ
อ่ะคุณเหลือมเชิญครับ
เชิญครับ และผู้มีชัยในการประชันเพลงแหล่วันนี้ครับเป็นแชมป์สองสมัย น้องเหลือมครับ
ครับ ครับโชคดี
เหลือมพิษณุโลกหรือเหลือมพิษโลก
ลองความเป็นหนึ่งเอาไว้เออโชคดี แม่ชอบ
สมัยแล้วนะครับ
ชอบชอบชอบหัวมันวะ หัวมันสวย
เออรูปได้เฉพาะข้างหลังพ่อนะ
เออ
เออก็ทำรูป
ลูกข้างหน้าเดี๋ยวมันจะร่วงใหญ่
เออ
เออ
นะครับชัยก็สามารถกลับมาสู้ใหม่ได้
เออ ครับ
นะครับผมนิดเดียววันนี้สูสีมากๆเลยนะฮะต้องขอขอบพระคุณนะฮะคณะกรรมการทั้งสามท่านคร
ครัั
บ
บ